ผู้ชาย เป็นเพศที่เป็นผู้ล่าเป็นนักล่า ต้องการอะไรที่เขาไม่เคยได้ ต้องการอะไรที่ท้าทายเขา ถูกไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ย เราจะทำอย่างไร ให้ท้าทายเขา โฟกัสตัวเอง obsessed with yourself นี่คือสิ่งสำคัญ นี่คือสิ่งสำคัญมากๆ จริงๆ ก็เหมือนกับเราให้ความสำคัญกับตัวเองใช่ไหมคะ เหมือนกับเราแบบว่าโฟกัสตัวเองอะไรประมาณนี้ มันแบบโฟกัสจนหมกมุ่นนะประมาณนั้นใช่ไหมใช่ ถึงบอกว่าถึงเป็นคำพูดว่าผู้ชายหมกมุ่นอยู่กับผู้หญิงที่หมกมุ่นตัวเอง ซึ่งบางทีเนี่ยเราใช้คำว่าหมกมุ่น แต่จริงๆแล้วถ้าจะแปลเป็นภาษาที่สวยงามคือ เราให้ความสำคัญกับตัวเอง ผู้หญิงที่ให้ความสำคัญกับตัวเองที่รู้จักตัวเองเขาก็จะ เอ่อ เหมือนรู้ว่าตัวเขาสำคัญ รู้ว่าตัวเขามีคุณค่า คำนี้ไม่เกินจริง ดังนั้นความสัมพันธ์ความรักมันอิงกับเรื่องของความมีคุณค่าในตัวเองด้วยนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนซุปเปอร์สตาร์เหมือนนักร้องที่เรารู้จัก พวกเขาเหล่านั้นทำเพลงมีชื่อเสียงใช่ไหมคะ แต่ซุปเปอร์สตาร์เหล่านี้เขาก็ จะให้ความสำคัญกับตัวเอง โฟกัสตัวเอง ถ้าเขาไม่ฝึกซ้อม ไม่มีความ ตั้งใจ มีความมุ่งมั่น เขาจะมีผลงานที่ดีให้กับพวกเราเห็นได้ยังไง ดังนั้นเขาโฟกัส ความฝันของเขา เขาโฟกัสชีวิตของตัวเอง เราถึงได้กรี๊ดและคลั่งไคล้พวกเขา หรือเห็นพวกเขาเป็นไอดอลเพราะความทุ่มเทพยายาม การที่เขาเห็นตัวเองชัดและโฟกัสตัวเอง เห็นภาพไหมคะ ดังนั้น ไม่แปลกที่เมื่อไหร่ที่เขามีชื่อเสียง เขาก็จะเป็นคนที่คนอื่น pleasure คนอื่นให้เกียรติ คนอื่นให้การต้อนรับ คนอื่น เอ่อ ยกย่องเขา เพราะเขามีดีในตัวเอง โอ้เลดี้เมย์อธิบายตรงนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะ คือการที่เราจะกรี๊ดใครหรือว่าจะ crazy ใคร เนาะเขาต้องทุ่มเทพยายามแค่ไหน เช่นเดียวกับผู้หญิงใช่ไหมคะ ที่ผู้ชายต้องการเขาก็ต้องดูแลตัวเองพัฒนาตัวเอง ความสวยความงาม ความมั่นใจ confidence จริงๆแล้วเลดี้เมย์เคยดู สารคดีของมาริลีนมอนโรเนาะ เขาบอกว่าเวลาที่ คุณเชื่อไหมว่า เวลาที่เขาจะมีเสน่ห์ก่อนที่เขาจะออกไปเจอผู้คน เขาใช้เวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง อยู่หน้ากระจก แอคแบบไหนยิ้มแบบไหนคนชอบ พูดแบบไหนเดินแบบไหน จากร่างโนมาจีน เข้าสู่ร่างของมาริลีนมอนโร จิตวิญญาณมาริลีนมอนโรคนละ way เลย เขา obsessed with ตัวละครมาริลีนมอนโร obsessed with yourself ของเขาอะ สุดยอดเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ดังนั้นเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์คนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่เราอะไร อยู่ในใจ อยู่ในใจของเขาใช่ไหมคะ เป็นผู้หญิงในฝัน เป็นคนที่เขารู้สึกว่า โอ้โห ภรรยาในอนาคต ผู้หญิงที่ฉันอยากครอบครอง หลักการเดียวกัน